สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมบ่ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับทางสปปลาวนะครับผมที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันนะครับผมเบ้าลองก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ครับก็ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับ พี่ เอฟ ซี ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะนะครับรับชมแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับบ่ลองก็บ่ว่ากันนะครับแค่ พี พี เอฟ ซี เข้ามารับชมนะครับกดกดไลค์เนาะกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่หลองบ่หลองก็ดีใจแล้วนะครับผม ครับในแนวทางงวดที่แล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับบ่หลองให้เด่นห้าเด่นแปดนะครับ วิ่งลูดที่แปดนะครับผม ผลหวยลาวออกหนึ่งศูนย์แปดแปดกับหกหกนะครับ เด่นห้านี่หลุดไปนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็มาในเด่นแปดแล้วก็วิ่งลูดที่แปดนะครับผมแต่ว่าแปดแปดบ่หลองบ่ได้จับคู่ให้นะครับ มีแค่แปดเจ็ดนะครับสุดแค่แปดเจ็ดเนาะครับเนาะ กกราบขอโทษขออภัยนะครับแต่สำหรับสายวิ่งรูดนี่ก็น่าจะมีเฮกันนะครับผมสำหรับสายวิ่งรูดเนาะ นะครับผมกะบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิออกแบบนี้นะครับเนาะเบิ้ลทางล่างทางบนนะครับผมแปดแปดหกหกนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่ยี่สิบนะครับ เป็นงวดของวันพุธนะครับงวดแรกนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะ ก็บ่รู้ว่าแนวทางสิออกมาแบบใดนะครับเพราะว่าเพิ่นออกวันพุธนะครับยังบ่เคยออกเนาะ นะครับผมก็ มารอลุ้นติดตามพร้อมๆกันนะครับ พี พี เอฟ ซี ว่าแนวทางเบาหลองนะครับจะมาดีหรือว่าจะพังนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับในสูตรสองเม็ดนะครับสูตรสองเม็ด เด่นที่ชอบนะครับก็จะมี มีสี่กับห้านะครับผมสี่กับห้า สายวิ่งลูดให้ไปที่สี่นะครับในสูตรนี้เนาะ เด่นสี่เด่นห้า สายวิ่งลูดให้ไปที่สี่นะครับ ส่วนจับคู่เด่นห้าก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าห้า แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าเก้านะครับ ส่วนเด่นสี่วิ่งรูดที่สี่นะครับ จับคู่ตัวเด่นก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ดนะครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับ ส่วนสี่ตัวก็จะมี สี่เจ็ด สองห้านะครับผม ห้าห้านะครับ ห้าห้าสี่สองนะครับ พี เอฟ ซี ก็มีสองชุดนะครับในเด่นสี่ตัวนะครับผม ส่วนจับคู่สามตัวนะครับ เจ็ดสี่สองนะครับ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ สี่สองห้า แล้วก็สี่ห้าเจ็ดนะครับ พี เอฟ ซี ถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ส่วนตัวเด่นที่ชอบส่วนตัวนะครับ ในงวดนี้นะครับผม ชอบห้าสองนะครับ แล้วก็ห้าห้านะครับพี่ๆส่วนสี่ชอบสี่สองนะครับ แล้วก็ สี่เจ็ดนะครับผม ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบนะครับ ก็จะมี สี่ห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่สอง นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวหลองก็ขอกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผมกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผมก็มารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับ พี เอฟ ซี เนาะในวันในพรุ่งนี้นะครับเนาะวันที่ ยี่สิบ นะครับว่า หวยรัฐบาลลาวนะครับ เพิ่นออกวันพุธงวดแรกนะครับว่าบ่าวหลองจะมาดีหรือว่าจะพังนะครับผมเนาะก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภในทุกๆแนวทางนะครับผมกราบสวัสดีครับ